รอยชั้นไม่ต่อเนื่อง หรือว่า unconformity บางที่จะใช้สัญลักษณ์ว่า U/C ย่อมาจาก unconformity ค่ะ unconformity หรือรอยชั้นไม่ต่อเนื่องก็คือการขาดหายไปของชั้นหินก็คือตอนนั้นอะหินไม่สะสมตัวไงหิน ไม่ได้สะสมตัว มีแต่การ erosion นะคะรูปนี้นะ เป็นรูปในแบบเป็นรูปอะไรที่อธิบาย unconformity ไว้ดีมากนะคะ คือตอนแรกเลย ไม่มีอะไร ตะกอนสะสมตัวเป็นชั้น 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นตะกอนอยู่ที่อยู่ในทะเลด้วย เพราะว่ามันเขียนว่าอยู่ sea level ใช่ไหม อยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้ทะเลปุ๊บเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น น้ำหายไปไหน พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ตอนแรกอยู่ใต้น้ำเนาะปุ๊บมันถูกยกตัวขึ้น อาจจะมีการชนตัวกันของแผ่นเปลือกโลก อุ้ยโก่งขึ้น น้ำทะเลอยู่ไหนไม่รู้ไปไกลๆละ ตรงเนี้ยที่เคยอยู่ใต้ทะเล นี่ค่ะ เป็นภูเขาทำให้เราเจอภูเขาหินปูนที่อยู่ในจังหวัดกาญได้เพราะว่าตอนนี้มันโก่งขึ้นมาแล้วนะคะปั๊บเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น พอมันอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปั๊บพื้นที่เนี่ยมันไม่อยู่เฉยๆมันจะมีการ erosion ภูเขาที่เคยคงอยู่ มันก็ถูก erosion ไปแล้วนะคะ เหลือเป็นที่ราบ เสร็จแล้วพื้นที่ตรงนี้เกิดอะไรอีกอะเกิดการทรุดตัวของแอ่งที่เคยอยู่บนบกเอาอีกแล้ว น้ำทะเลท่วมเข้ามา เกิดการทรุดตัวมีการเข้ามาของน้ำทะเลทำให้มีการสะสมตัวของตะกอนที่เป็นชั้นที่ 7 8 และ 9 อยู่ด้านบน แต่ทุกคนเห็นอะไรไหม มันไม่ใช่เหมือนที่อาจารย์สอนว่าตะกอนตกสะสมตัวในแนวราบที่เราเจอชั้นหินที่อยู่ด้านล่างและเส้นสีดำนี้มีความหมายนี่เส้นนี้ตรงนี้คือรอยชั้นไม่ต่อเนื่องที่เป็นหัวข้อนี้นี่เอง ก็คือเป็นร่องรอยของการ erosion ในอดีตนะคะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เกิดการสะสมตัวเลย เกิดการ erosion การ erosion นี้หรือ unconformity เนี้ยบางทีนะเป็นการแบ่งช่วงยุคเลยอะแบบจากยุคนึงเป็นอีกยุคนึงนะคะ มันก็จะเกิดลักษณะนี้ เราจะเห็นจะถามว่าเอ้าจารย์สังเกตยังไงอะจะรู้ไหมว่าอันเนี้ยในชั้นหินมันเกิดใน unconformity มันไม่ได้เขียนแปะไว้ อ้าวทุกคนดูยังไงล่ะดูตรงนี้สิดูตรงการเอียงเทของชั้นหินที่มันไม่ต่อเนื่องกันเห็นปะตอนแรกเอียงเอียงเอียงอยู่ข้างล่างปุ๊บอ้าวอยู่ดีมาตรงหรือถ้าเราสังเกตดูดีๆบริเวณ รอยต่อของเนี้ยของชั้นหินเนี้ยบางทีอาจจะมี กรวดของหินที่อยู่ด้านล่างที่มีการ erosion อยู่อันเนี้ยเราก็อาจจะบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็น หลักฐานของ unconformity ถ้าเราเจอกรวดที่ลักษณะเหมือนด้านล่างเลยสมมติข้างล่างเป็นหินปูนใช่ไหม แล้วด้านบนตรงเนี้ยเป็นกรวดที่เป็นหินปูนเหมือนกันเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะเรียกชื่อพิเศษว่า basalt conglomerate มีชื่อภาษาไทยด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจนะหินกรวดมนพื้นฐาน ประมาณนี้มันเป็นหินกรวดมนที่เกิดจากการผุพังของหินที่อยู่ด้านใต้หรือว่าเป็น bedrock ที่อยู่ด้านล่างค่ะเป็นหินฐานที่เดิมของมัน อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานอันหนึ่งที่บ่งบอก ถึงรอยชั้นไม่ต่อเนื่องมีการหยุดการสะสมตัวแล้วด้านล่างเนี่ยเกิดการ erosion พื้นผิวมันก็จะไม่ราบเรียบอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้โอ้พูดไปหมดแล้วนะคะ ที่หินโก่งตัวขึ้นมาอยู่เหนือระดับน้ำทะเล เกิดการ erosion หลักๆก็คือเนี่ยแหละเกี่ยวกับ ที่มันอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ย base level เนี่ยเป็นตัว กำหนดว่าจะเกิด erosion หรือ deposition ถ้าอยู่เหนือระดับน้ำทะเล เหนือ sea level แน่นอนเกิด erosion แน่เพราะเป็นภูเขาไงล่ะถ้าอยู่ข้างใต้หรือพอๆกับระดับน้ำทะเล ก็จะมีการสะสมตัวอยู่ ใต้ ระดับน้ำทะเล แบบนี้นะคะมันเป็นปกติของธรรมชาติอันนี้ ทำให้เกิด ลักษณะที่เราเห็นว่าบางช่วงเนี่ยมันไม่มีการ erosion ในอดีตเราอยู่ไม่ทันนะเราอยู่ไม่ทันทุกคนเห็นแค่หินในภาคสนามแต่ว่า ตอนที่มันมี erosion เนี่ยมันก็จะมีการบันทึกไว้ ในลักษณะของรอยชั้นไม่ต่อเนื่องที่อาจารย์บอกไปแล้ว unconformity ซึ่งรอยชั้นไม่ต่อเนื่องเนี่ยมีหลายแบบมากๆ มีการ erosion เกิดขึ้นรอยชั้นไม่ต่อเนื่องสัมพันธ์กับการ erosion ปึ๊บ และ ช่วงที่มีการ erosion เนี่ยช่วงเวลา ธรณีกาลนั้นๆไม่มีการสะสมตัวของตะกอน นะคะเรียกว่า เวลาความไม่ต่อเนื่อง เวลาความไม่ต่อเนื่อง หรือเกิดช่วงเวลานี้เรียกว่า hiatus hiatus นะคะช่วงเวลาความไม่ต่อเนื่อง ถ้าเห็นคำนี้ ในหนังสือหรืออะไรก็ ให้เข้าใจว่าเป็นช่วงเวลาที่มันเกิด การ erosion อย่างเดียว ไม่มีการสะสมตัว นะคะ ผ่านไป ไม่ใช่สาระ แต่สาระก็คือ เราต้องรู้ว่ารอยชั้นไม่ต่อเนื่องเนี่ย มีแบบไหนบ้าง ในรูปนี้มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน 1 2 และ 3 รูปที่อาจารย์อธิบายไปแล้วในรูปแรกคือรูปนี้ ที่เป็น หินที่สะสมตัวอยู่ในทะเลถูกยกขึ้นมาเป็นภูเขา และเกิด erosion แล้วมีการสะสมตัวใหม่ อันนั้น การแบ่งอันนี้มาบอกหลักๆเลย การแบ่งชนิดของรอยชั้นไม่ต่อเนื่องหรือ unconformity เนี่ย ดูจากลักษณะการวางตัวของชั้นหินด้านบนกับด้านล่างของแนวรอยชั้นไม่ต่อเนื่องไอ้สีดำเนี่ยทุกคนเห็นเส้นใช่ไหมมันคือ unconformity เราดูลักษณะด้านบนกับด้านล่าง เราจะบอกได้ว่ามันเป็นประเภทไหน แบบแรก disconformity ด้านล่างกับด้านบน บน ล่าง ขนานกัน เห็นไหม ด้านบนกับด้านล่าง หินขนานกันหมดเลย เป็นหินตะกอน นี่ไง ขนานกันดูไง นี่ครับ ขนานกันหมดเลย อันที่สอง แบบที่สอง angular คำว่า angular เนี่ยแปลว่ามุม อันเนี้ยด้านล่างอ่ะมันทำมุม เห็นไหมทำมุม ทำมุมกับรอยชั้นไม่ต่อเนื่อง เราเลยเรียกว่า angular ถ้ามันไม่ทำมุมขนานก็เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ขนานกัน disconformity ทำมุมกับด้านบน เรียกว่า angular unconformity ส่วนแบบที่สามอันเนี้ยพิเศษมากเลย ด้านล่างตรงนี้เป็นหินอัคนี หรือหินแปร เดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดยังไง นะคะ ด้านล่างเป็นหินอัคนีหรือหินแปร เราจะเรียกว่า non conformity non conformity เมื่อกี้ unconformity unconform คำว่า un เนี่ยเป็น มันเรียกว่าอะไร prefix เป็นแบบคำที่เติมข้างหน้าแปลว่าไม่ใช่ไหม แต่คำว่า conform เนี่ยแปลว่าต่อเนื่อง ทุกอันทุกอันเนี่ยทุกอันเนี่ย เป็น unconformity หมดเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นประเภท unconformity นะคะ ที่บอกไปแล้ว อันนี้เป็น non ด้านล่างเป็น metamorphic หินแปรเป็นหินแปร ด้านบนเป็นหินทราย เป็น sediment นะคะ แล้วก็มีรอยชั้นไม่ต่อเนื่อง ไอ้ที่อาจารย์บอกว่า basal conglomerate คือเม็ดนี่ เนี่ยมันจะเป็นเม็ด ไม่ใช่ เป็น clast เรียกว่า clast เนาะ เป็นก้อนกรวดของหินแปรที่อยู่ในหินทราย มันอาจจะไม่ใช่หินกรวดมนก็ได้ อาจจะเป็นอื่นๆ อาจจะไม่ใช่หินกรวดมนอาจจะเป็นก้อนกรวดที่อยู่ในหินทราย มันอาจจะเรียกว่า pebby sand sandstone นะคะ แต่ว่าก้อนกรวดตรงนี้เป็นหินเดิมที่เป็น metamorphic rock หรือหินแปรทำให้เรารู้ว่าพื้นที่บริเวณเนี้ยมันเกิดเป็นภูเขาหินแปรก่อนปุ๊บทีเนี้ยมันเกิดการ erosion ทำให้ภูเขาด้านบนหายไป แล้วก่อนที่จะมีการสะสมตัวของหินทรายด้านบนเนี่ย อันนี้คือร่องรอยของการ erosion บริเวณผิวหน้า เราเรียกว่า erosional surface มันมีการ erosion บริเวณผิวหน้า แล้วมันทำให้เราพบเจอตะกอนที่แก่กว่านะคะอันนี้เป็นแบบหลักฐานสำคัญเลยที่รู้ว่า อ๋อ มันคงมีช่วงเวลาในการที่มันแบบ erosion อยู่นานพอสมควรนะคะ การลำดับชั้นหินน่ะ ถ้าเราเจอไอ้เม็ดกรวดเนี้ย มันก็คือ law of inclusion เนาะ inclusion หินที่อยู่ข้างในมันก็จะอายุแก่กว่านะคะ ทุกอันน่ะลักษณะคล้ายๆกันมากเลย มันก็จะแสดงเนี่ยพื้นผิวที่เป็นแบบอย่างเงี้ยรอยชั้นไม่ต่อเนื่องเกิดการ erosion นะคะ อันเนี้ยด้านล่างเป็นหินที่มีการทำมุมกับด้านบนเห็นไหม มีการเอียงเทไอ choked water formation เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็คือ angular unconformity นะคะ ด้านบนวางตัวขนาน ส่วนด้านล่างเนี่ยมีการทิ้วก็คือเอียงนะคะ คำนี้แปลว่าเอียง ส่วนแบบนี้อันนี้วางตัวขนานกัน ด้านบนกับด้านล่างขนาน ก็เลยเรียกว่า disconformity นะคะ Parallel strata of different age ด้านบนกับด้านล่างอายุคนละอายุกันนะคะ ตรงนี้อาจจะอายุที่แตกต่างกันมากอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นอายุ Ordovician ไปเลย Ordo อันนี้เป็น Mesozoic หายไปตั้งหลายอายุใช่ไหมหายไป Ordovician Silurian Devonian Mississippian Silurian Permian โอ้หายไปห้ายุคนะคะ ที่หายไป แต่มันขนานกัน แล้วก็มีรอยชั้นไม่ต่อเนื่องอยู่ตรงนี้นะคะ หินขนานกัน แม้ว่าอายุแตกต่างกันมี unconformity เกิดขึ้น ก็เป็น disconformity นะ เพราะว่ามันขนาน ส่วนถ้ามันไม่ได้เกิดแบบ unconformity เกิดขึ้นล่ะ อันนี้เป็น conformable ต่อเนื่อง conform ก็คือต่อเนื่อง หรือ gradational contact gradational คำนี้มาแล้วเคยเรียนแล้วเนาะแปลว่าค่อยค่อยเปลี่ยน ค่อยค่อยเปลี่ยนชนิดหิน ด้านล่างเห็นไหมนะ ด้านล่างเป็น sandstone มันค่อยๆเปลี่ยนจากทรายเป็นหินทรายเป็นหิน shale โดยช่วงตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหินทรายเอ้ยมันจะเรียกว่าอะไรอะมีการปนกันนะคะ ระหว่าง sand กับ clay อันนี้เราจะไม่เห็นลักษณะของ unconformity เกิดขึ้นในอันนี้ ในนี้เขียนอธิบายว่า rock of different composition หินที่มีองค์ประกอบที่แตกต่างกัน ไม่มีลักษณะปรากฏที่เห็นเป็นรอยแบ่งอะ contact ก็คือแบบเหมือนขอบเขตที่ชัดเจน ไม่เห็นขอบเขตของการแบ่งที่ชัดเจนนะคะอันนี้ก็มีเป็น unconformity ทั้งสามแบบ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แล้วก็แบบที่สาม อันนี้ไม่ใช่ unconformity ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นรอยชั้นที่มันต่อเนื่อง ก็คือเป็นการสะสมตัวแบบปกตินะคะ ไม่มีการหยุด อันนี้เป็นการเกิดของแต่ละแบบนะคะ การเกิด angular เหมือนอธิบายไปแล้ว สะสมตัว ยกตัว folding เกิดการยกตัวและเกิดรอยคดโค้ง folding ก็คือรอยคดโค้งของชั้นหิน ยกตัวมันก็คือการบีบตัวของแผ่นเปลือกโลกเข้าหากันเกิดเหตุที่มันเป็นอะไรนะ convergence การชนกันของแผ่นเปลือกโลกนะคะ เกิด convergence แล้วก็ทำให้พื้นที่ยกตัวสูงขึ้น หลังจากนั้นมีช่วงของ erosion นะคะบนพื้นผิว เสร็จแล้วก็มีการ deposition อีกครั้งหนึ่ง ลักษณะหน้าตาของหินที่เราเจอจริงๆจะเป็นในรูปนี้นะคะ เห็นไหมหินด้านล่างมีการเอียงเททำมุมกับด้านบนถูกไหม แล้วก็ด้านบนเนี่ย มี erosional surface ตรงนี้ก็คือ unconformity แล้วก็ หินด้านบนมันก็หายไปเนาะ ก็วางตัวในแนวระนาบนะคะ รูปข้างล่างก็เช่นเดียวกันนะทุกคน ทุกคนให้ทุกคนขีดบริเวณ erosional surface นี้ว่า unconformity อยู่ตรงไหน มีหลายเส้นนะ ลองดูดีๆนะคะ unconformity ของอันล่างเนี่ย เราจะขีดตรงไหนดี บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ตรงนี้ใช่เปล่า ใช่เปล่า ไม่ใช่นะ เพราะว่าอันนี้ยังดูขนานกันอยู่ถูกไหม เราแยกอันที่เป็น อันที่เอียงอยู่ด้านล่าง เอียง เพราะว่ามันเริ่มเอียงตรงใต้เส้นที่อาจารย์ขีดอันเนี้ยคือ ชั้นหินที่เอียง ด้านบนอันนี้มันขนานเนาะ เพราะฉะนั้น unconformity คือตรงนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของ รอยชั้นไม่ต่อเนื่องเชิงมุมหรือ angular unconformity นะคะ การเกิดก็ตามรูปด้านข้างนี้ ทุกคนต้องรู้การเกิดและหน้าตาและชื่อเรียก ทำความเข้าใจของแต่ละอันนะคะ ว่ามีการเกิดยังไง และหน้าตาแบบนี้เรียกว่าอะไร angular ไปแล้วนะ angular อันที่สอง อันนี้อาจารย์อธิบายในส่วนที่เป็น disconformity ที่มันขนานกัน ทั้งบนและก็ล่าง เกิดยังไง รูปนี้มันจะเรียงจากด้านล่างนะ มีการสะสมตัวของตะกอนในแนวระนาบ เหมือนกันอันแรก มีการสะสมตัว ขนาน เสร็จแล้วตรงนี้มีการยกตัวขึ้นเลย มันไม่เกิดการบีบเข้ามาด้านข้าง ไม่เกิด ถ้าบีบด้านข้างจะเป็น angular ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันยกทั้งแผงอะยกทั้งแผ่น ขึ้นมา อยู่ในแนวระนาบ ทีนี้มันยกขึ้นมา พวกเราเห็นไหมว่าตอนแรกมีชั้น1 2 3 แล้วก็4พอยกขึ้นมาเนี่ย ชั้นที่ถูก erosion ไปอ่ะคือชั้นที่4ใช่ไหม เหลือ1 2 แล้วก็3แล้วก็เจอเป็น erosional surface หินชั้นที่4เนี่ยหายไป เสร็จแล้ว เกิดการ deposit อันนี้คือ uplift แล้วก็ erode นะคะ ในนี้เขียนว่า uplift มันตัวเล็กหน่อยเนาะ เห็นเปล่าก็ไม่รู้นะ มีการยกตัวแล้วก็มีการ erosion นะคะ เสร็จแล้ว มีการสะสมตัวอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ1 2 3 4หายไปแล้วนะคะ กลายเป็นชั้นที่5และ6เกิดช่วงเวลาของการหายไป ช่วงเวลาที่หายไป hiatus ช่วงเวลา แต่หลักฐานที่เราเห็นในภาคสนามคือ unconformity หรือว่ารอยชั้นไม่ต่อเนื่องเป็น erosional surface เพราะฉะนั้นรอยชั้นไม่ต่อเนื่องที่ไม่มีการขดโค้งไม่มีการทำมุม ชั้นล่างและชั้นบนขนานกัน แต่อายุของหินไม่ต่อเนื่อง non-continuous age อายุของด้านล่างกับด้านบนไม่ต่อเนื่องนะคะ และ erosional surface ด้านบนแสดงที่เป็นแบบ irregular หรือว่าขรุขระมันก็คือรอยของการกัดเซาะในอดีต ถ้าเราไปเจอหินปูนบริเวณนี้ มันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นลอนๆอ่ะ มีร่องรอยของการ erosion เกิดขึ้น แบบนี้เราเรียกว่า disconformity นะคะ disconformity ช่วงอายุของตะกอนจะหายไปอย่างเช่นในรูปด้านล่างนะคะ ที่มีคนอยู่เนี่ยรูปเล็กๆด้านล่างนี่เป็นหินอายุมิสซิสซิปเปียนนะคะ ด้านบนเป็นหินในยุคจูราสสิก อยู่คนละมหายุค อันนี้มีโซโซอิก อันนี้พาลีโอ จริงๆเราดูยากนี่ดูยากนะอาจารย์ว่าดูยากเพราะว่ามันขนานกัน อันนี้ที่เรารู้ได้อะเพราะว่าช่วงอายุมันหายไป มิสซิสซิปเปียน มันจะมีเพนซิลเวเนียน เพอร์เมียน ไทรแอสสิก จูราสสิก ชั้นหินที่เราเจอด้านบนคืออันนี้จูราสสิก ด้านล่างคือมิสซิสซิปเปียน เพราะฉะนั้นมีช่วงเวลาที่หายไปถึง3ยุคด้วยกันนะคะ อันเนี้ยไม่มีการสะสมตัว ไม่มีการสะสมตัวของตะกอนเลยในบริเวณนี้มันอาจจะช่วงนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงยกตัวแล้วก็เกิดการ erosion ของหินอาจจะมีหินเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า มีการ erode หายไปเราไม่รู้เลยอะแต่เรารู้แค่ช่วงเวลาทางธรณีกาลหลายร้อยล้านปีมันหายไป ในจุดนี้นะคะ มันก็จะแสดงเป็นลักษณะของความไม่ต่อเนื่องของอายุแต่ชั้นหินเนี่ยขนานกัน ทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวเรารู้ได้ยังไงอะว่าชั้นบนเป็นจูราสสิกแล้วก็ชั้นล่างเป็นมิสซิสซิปเปียนเราอาจจะเจอฟอสซิลในนี้ ดูจากฟอสซิล หรืออาจจะดูจากการเทียบเคียง ของหินที่อยู่ในพื้นที่อื่นว่าหน้าตาเหมือนกันเลย อยู่ในแอ่งเดียวกันเลย เป็นหิน ในอายุมิสซิสซิปเปียนเหมือนกันนะคะ ขอโทษทีนะอาจารย์แบบสอนเกินเวลานะคะก็อยากให้จบอันเนี้ยจะจบแล้วนะ วันนี้เริ่มช้าหน่อยเลยแบบ ต่อมานะคะอันที่3 non conformity อันนี้เป็น igneous หรือ metamorphic นะคะ หินอัคนีหรือหินแปรที่อยู่ด้านล่าง เรียกว่า non conformity นะคะอันนี้เกิดได้ยังไง ตอนแรกมันจะมีหินตะกอนเกิดมาก่อนนะคะ คือหินตะกอนที่เป็น J แล้วก็ K หินตะกอนถ้าอายุแก่กว่าคือเกิดก่อนอยู่ด้านล่างแสดงว่าอันนี้อ่อนแก่สุดเนาะ หมายเลข1 J แก่กว่า K J กับ K มาก่อนนะ แล้วก็จะมี หินแทรกเข้ามาค่ะ intrusion หรือ metamorphism นะคะของหินที่เป็น unit IM มันแทรกเข้ามาไอหินอัคนีหรือ หินแปรเนี่ยมันจะแทรกเข้ามาตรงไหนก็ได้แทรกเข้ามาถึงไหนก็ได้และแทรกเข้ามาตอนช่วงอายุไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าแมกมามันเกิดตอนไหน นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้อายุของหินอัคนีนอกจากเอาไป วิเคราะห์โดย radiometric age นะได้เป็น absolute age หรืออายุสมบูรณ์ เราถึงรู้อายุของมันไม่งั้นในนี้ในภาพเนี้ยจริงๆอาจารย์ไม่รู้เลยว่ามันเกิดมาในช่วงไหนเพราะมันไม่ได้บอกว่าJ เกิดสมมติยังไม่ได้เกิด K เงี้ย J เกิดก่อนแล้วมันแทรกเข้ามาเลยก็ได้หรือจะ JK แล้วค่อย IM เข้ามาก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว ในพื้นที่นี้ มีการยกตัวนะคะทำให้ IM เนี่ยมันอยู่สูงขึ้นมา แล้วก็ JK เนี่ยตอนแรกมันยังอยู่ข้างบนนะทุกคนต้องคิดภาพว่ายกทั้งแผงปุ๊บแต่ว่า J กับ K เนี่ยถูก erosion JK เนี่ยถูก erosion ไป ถามว่า IM ถูก erosion ไหม ถูก erosion ด้วยนะคะ เพราะว่านี่มันเหลือแค่นี้เองใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยมีการ erode มีการ uplift หรือยกตัวของพื้นที่ แล้วก็มีการ erosion ทั้ง 3 ชนิดเลย J K แล้วก็ IM ด้านบน เสร็จแล้ว รูปที่ 3 พื้นที่มีการ subsidence หรือว่าทรุดตัว พอทรุดตัวเกิดขึ้นนะคะ อยู่ใต้ระดับน้ำทะเล เกิดการสะสมตัวของ P แล้วก็ Q นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดแล้วเกิดรอยชั้นไม่ต่อเนื่องนะคะ ชนิดที่เราเรียกว่า non conformity เพราะว่าใต้ชั้นหินปูนนะคะ เป็นหินอัคนีหรือหินแปร อันนี้คือกระบวนการเกิดลักษณะรอยชั้นไม่ต่อเนื่องแบบ non conformity นะคะ หมดแล้ว จบแล้ว หลักๆก็คือการเกิด unconformity เนี่ย ต้องมีการยกตัวเนาะ เกิดอันนี้หมดเลย uplift พอยกตัวเสร็จแล้วเกิดอะไร erosion แล้วก็ deposition แบบนี้หมดเลย ทั้งสามแบบ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะแตกต่างกันในรายละเอียดยังไง เป็นหินอะไรหรือการยกตัวนั้นมีการบีบอัดตัวของแผ่นเปลือกโลกไหม ถ้ามีการบีบอัดตัวเกิดการเอียงเทหรือโค้งงอ ก็จะเกิดเป็น angular unconformity เกิดขึ้น ถ้าไม่เอียงก็เป็น disconformity ประมาณนี้นะคะอันนี้ให้ทุกคนเติมลงไปว่าเป็น unconformity แบบไหน